สวัสดีค่ะ พบกับ IMCTNEWS Podcast ประจำวันที่ 26 กรกฎาคม พุทธศักราช 2567 กับดิฉันสรัญธร แก้วเวียงชัยค่ะ วันนี้เริ่มกันที่เซอร์รอรี่ วอลเกอร์ซึ่งเป็นผู้บัญชาการคนใหม่ของกองทัพอังกฤษที่ออกมาเตือนว่ากองทัพอังกฤษต้องพร้อมภายใน 3 ปีเพื่อต่อสู้กับแกนแห่งกลียุคก็คือรัสเซียจีนอิหร่านและเกาหลีเหนือพร้อมย้ำว่าความขัดแย้งไม่ใช่สิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้นอกจากนี้ก็คาดการณ์ว่าประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินแห่งรัสเซียจะโผล่จากการรุกรานยูเครนซึ่งกลายเป็นสิ่งที่อันตรายอย่างยิ่งและต้องการแก้แค้นต่อประเทศเช่นสหราชอาณาจักรที่สนับสนุนกองทัพยูเครนไม่ว่าจะเป็นมอสโกชนะหรือแพ้ก็ตามประเด็นคือเมื่อคิดว่ารัสเซียล้มลงเขาจะกลับมาพร้อมกับคำรามเพื่อแก้แค้นพลเอกรอรี่วอลเกอร์ระบุในการกล่าวบรรยายสรุปกับผู้สื่อข่าวนอกรอบการประชุมกองทัพประจำปีนอกจากนี้ก็ยังพูดอย่างตรงไปตรงมาอย่างผิดปกติสำหรับเจ้าหน้าที่ที่ยังปฏิบัติหน้าที่และยังเตือนเกี่ยวกับศักยภาพการรุกรานไต้หวันของจีนความปรารถนาของอิหร่านในการพัฒนาอาวุธนิวเคลียร์และภัยคุกคามที่เกิดจากเกาหลีเหนือ ทางพลเอกโรรี่อธิบายว่าประเทศเหล่านี้กำลังสร้างความสัมพันธ์กันอย่างไรในการแบ่งปันอาวุธและเทคโนโลยีและความท้าทายนี้จะมาบรรจบกันภายในอีก3ปีก็คือภายในปี 2027 ถึง 2028 ได้อย่างไรนั่นคือเหตุผลที่คุณมาถึงจุดนี้ภายในปี 2027 ถึงปี 2028 การบรรจบกันนี้อาจกล่าวถึงจุดเอกภาวะร่วมกันและความสามารถในการจัดการกับสิ่งเหล่านั้นอย่างแยกออกจากกันซึ่งก็คือวิกฤตเฉพาะเจาะจงที่สามารถจัดการได้ด้วยระบบที่อิงกฎซึ่งทางพลเอกโรรี่ระบุว่าเขามองว่าลดลงอย่างมากค่ะ ไปต่อกันที่นายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮูของอิสราเอลที่มีข้อเสนอให้จัดตั้งกลุ่มทหารใหม่ซึ่งจำลองตามแบบเนโตและเรียกว่าพันธมิตรอับราฮัมเพื่อมุ่งเป้าโจมตีอิหร่านค่ะโดยเนทันยาฮูกล่าวก่อนการประชุมร่วมของรัฐสภาสหรัฐว่าเป็นการปราศัยครั้งที่ 4 ของเขาต่อสภาสหรัฐซึ่งทำลายสถิติของวินสตันเชอร์ชิลแม้ว่าสมาชิกสภาและวุฒิสภาประมาณ 70 คนจะปฏิเสธเข้าร่วมด้วยเหตุผลใดก็ตามอเมริกาสร้างพันธมิตรด้านความมั่นคงในยุโรปเพื่อตอบโต้ภัยคุกคามจากโซเวียตที่เพิ่มมากขึ้นเป็นคำกล่าวของเนทันยาฮูค่ะซึ่งในทำนองเดียวกันอเมริกาและอิสราเอลในปัจจุบันสามารถสร้างพันธมิตรด้านความมั่นคงในตะวันออกกลางเพื่อตอบโต้ภัยคุกคามจากอิหร่านที่เพิ่มมากขึ้น เขากล่าวว่าเขาเหลือบมองพันธมิตรเนโตตะวันออกกลางสามารถเห็นได้ในวันที่ 14 เมษายน เมื่ออิหร่านเปิดการโจมตีด้วยขีปนาวุธและโดรนต่ออิสราเอลและสหรัฐ รวมถึงสหราชอาณาจักรได้ช่วยยิงขีปนาวุธและโดรนบางส่วนร่วงลงไป ซึ่งทางเนทันยาฮูได้กล่าวขอบคุณประธานาธิบดีโจไบเดนของสหรัฐที่นำพันธมิตรดังกล่าวมารวมกัน รวมถึงอดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ที่เป็นตัวกลางในการสร้างข้อตกลงอับราฮัมระหว่างอิสราเอลและประเทศอาหรับหลายประเทศด้วยกัน ซึ่งทางเนทันยาฮูบอกว่าเขาคิดว่าเราควรเรียกว่าอับราฮัม Alliance สำหรับกลุ่มที่มีลักษณะคล้ายเนโตที่ตัวเขาเสนอค่ะ ไปต่อกันที่ Oxfam กันบ้างค่ะ ที่ระบุก่อนการประชุมสุดยอด G20 ในบราซิล ถึงเรื่องการเก็บภาษีจากมหาเศรษฐีให้เป็นวาระสำคัญ ว่าผู้ที่รวยที่สุดในโลก1% เพิ่มความมั่งคั่งของพวกเขารวมกันอยู่ที่ 42 ล้านล้านดอลลาร์ทีเดียวนะคะแต่ถึงแม้จะมีความมั่งคั่งเพิ่มเช่นนี้ แต่ภาษีสำหรับคนรวยกลับดิ่งลง ต่ำสุดเป็นประวัติการณ์ค่ะ เป็นคำกล่าวของทาง NGO พร้อมเตือนถึงระดับที่น่าเกลียดของความไม่เท่าเทียมกันระหว่างคนรวยกับคนจน บราซิลได้ให้ความร่วมมือระหว่างประเทศในการเก็บภาษีกลุ่มมหาเศรษฐีในฐานะประธานของกลุ่ม G20 ซึ่งเป็นกลุ่มประเทศที่มีสัดส่วนคิดเป็น80%ของ GDP โลกโดยในการประชุมสุดยอดสัปดาห์นี้ที่ริโอเดจาเนโร รัฐมนตรีกระทรวงการคลังของกลุ่มคาดว่าจะมีความคืบหน้าเกี่ยวกับวิธีการเพิ่มภาษีสำหรับกลุ่มผู้มีฐานะร่ำรวยเป็นพิเศษ และป้องกันไม่ให้มหาเศรษฐีหลบเลี่ยงระบบภาษีได้ความคิดริเริ่มนี้เกี่ยวข้องกับการกำหนดวิธีการสำหรับเก็บภาษีมหาเศรษฐีและผู้มีรายได้สูงอื่นๆ ซึ่งข้อเสนอดังกล่าวก็คาดการณ์ค่ะว่าจะถกเถียงกันอย่างดุเดือดที่การประชุมสุดยอดเมื่อวานนี้และในวันนี้ค่ะ โดยประเทศที่เห็นชอบอย่างเช่นฝรั่งเศส สเปน แอฟริกาใต้ โคลอมเบีย และสหภาพแอฟริกา แต่ว่าสหรัฐน่าจะต่อต้านอย่างแข็งขันทีเดียวล่ะค่ะ ยังอยู่กับเรื่องเงินเงินทองทองค่ะ แต่ว่าไปที่จีนกันบ้างกับการเดินหน้าอัดฉีดเศรษฐกิจครั้งใหญ่ โดยเพิ่มเงินอุดหนุน 300,000 ล้านหยวน หรือประมาณ 1.5 ล้านล้านบาท โดยความหวังที่จะกระตุ้นการบริโภคภายในประเทศที่ซบเซา เน้นหนักไปที่อุตสาหกรรมยานยนต์และอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ค่ะนิกเกอิเอเชียรายงานว่ารัฐบาลจีนเตรียมที่จะขยายโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจโดยเพิ่มเงินอีกประมาณ 300,000 ล้านหยวน หรือ 4.15 หมื่นล้านดอลลาร์ ก็คือประมาณ 1.5 ล้านล้านบาท เพื่ออุดหนุนการซื้อรถยนต์นั่งส่วนบุคคล และอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์สำหรับผู้บริโภค โดยมีเป้าหมายเพื่อกระตุ้นการใช้จ่ายในกลุ่มค้าปลีกที่ซบเซา คณะกรรมการพัฒนาและปฏิรูปแห่งชาติและกระทรวงการคลังของจีนประกาศร่วมกันค่ะว่าเม็ดเงินกระตุ้นดังกล่าวจะมาจากการระดมทุนผ่านการออกพันธบัตรพิเศษแบบระยะยาวจำนวน1ล้านล้านหยวนโดยเงินอุดหนุนสำหรับผู้ที่นำรถยนต์นั่งส่วนบุคคลมาแลกซื้อยานยนต์พลังงานทางเลือกจะเพิ่มขึ้นเป็น2เท่าคืออยู่ที่ 20,000 หยวนเทียบกับเงินอุดหนุน 10,000 หยวนที่ประกาศไว้ในเดือนเมษายนส่วนเงินอุดหนุนการนำรถยนต์คันเก่าไปแลกซื้อรถยนต์สันดาปภายในจะเพิ่มขึ้นเป็น 15,000 หยวนจาก 7,000 หยวนค่ะนิเคอิเอเชียวิเคราะห์คาดการณ์ว่าอุตสาหกรรมยานยนต์รวมถึงบริการที่เกี่ยวข้องของจีนจะมีสัดส่วนเกือบ10%ของผลิตภัณฑ์มวลรวมภายในประเทศหรือ GDP ขณะที่ยอดขายรถยนต์ใหม่ภายในประเทศเมื่อเดือนที่แล้วลดต่ำลงกว่าระดับของปีก่อนหน้าเป็นเดือนที่2ติดต่อกันโดยการบริโภคยังไม่ได้รับการกระตุ้นอย่างเพียงพอในขณะที่การแข่งขันในตลาดรุนแรงมากขึ้นเป็นคำกล่าวของเจ้าหน้าที่ระดับสูงของกระทรวงอุตสาหกรรมและเทคโนโลยีสารสนเทศที่ให้สัมภาษณ์กับนิเคอิเอเชียค่ะโดยรัฐบาลจีนเผชิญกับการวิพากษ์วิจารณ์มากขึ้นเกี่ยวกับกำลังการผลิตส่วนเกินของรถยนต์ไฟฟ้ารวมถึงยานยนต์พลังงานใหม่ซึ่งนำไปสู่การส่งสินค้าคงคลังส่วนเกินไปขายในต่างประเทศโดยเฉพาะในยุโรปกับเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ค่ะ ปิดท้ายวันนี้กับการที่ BRICS มุ่งมั่นจะยกเลิกการใช้ดอลลาร์สหรัฐอย่างแน่วแน่ แต่ในอีกด้านหนึ่ง Morgan Stanley ระบุค่ะว่าดอลลาร์สหรัฐจะยังไม่หมดความสำคัญและจะไม่สามารถถูกปลดออกจากบัลลังก์ได้ เรื่องนี้เจมส์ลอร์ดซึ่งเป็นหัวหน้าฝ่ายกลยุทธ์อัตราแลกเปลี่ยนสำหรับตลาดเกิดใหม่ของ Morgan Stanley ระบุว่าความพยายามอย่างต่อเนื่องในการกำจัดเงินดอลลาร์อาจจะล้มเหลวค่ะตลอดหลายปีที่ผ่านมาความพยายามดังกล่าวได้เติบโตขึ้น พันธมิตรของ BRICS มุ่งเน้นไปที่สกุลเงินทางเลือกและระบบการเงินที่จะลดบทบาทของดอลลาร์ในระบบการเงินโลก แต่อย่างไรก็ตามค่ะ Morgan Stanley ระบุว่าสถานะเงินสำรองระดับโลกของดอลลาร์จะไม่ตกอยู่ในอันตราย ขณะที่เงินหยวนของจีนและเงินเยนของญี่ปุ่นที่ได้รับความนิยมมากขึ้นก็ทำให้เกิดความกังวลร่วมกันเกี่ยวกับชะตากรรมของดอลลาร์สหรัฐประเทศต่างๆมากมายเริ่มกระจายการถือครองสกุลเงินของตนนอกจากนี้โลกก็ยังแสดงความกังวลเกี่ยวกับเศรษฐกิจของสหรัฐและวิกฤตหนี้ในปี 2030 ที่กำลังจะเกิดขึ้นค่ะแต่อย่างไรก็ตามค่ะ Morgan Stanley ระบุว่าความกังวลดังกล่าวเกินจริงไปค่ะซึ่งก็มีการระบุว่าตรงกันข้ามกับการกระทำของกลุ่ม BRICS ซึ่ง Morgan Stanley มองว่าดอลลาร์สหรัฐจะไม่สามารถถูกปลดออกจากบัลลังก์ได้โดยมีการระบุจากเจมส์ลอร์ดค่ะว่าคุณอยากถือครองสกุลเงินไหนเมื่อตลาดหุ้นทั่วโลกเริ่มตกต่ำและเศรษฐกิจมีแนวโน้มที่จะเข้าสู่ภาวะถดถอย ซึ่งคุณต้องการวางตำแหน่งในสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐ เพราะนั่นเป็นปฏิกิริยาของอัตราแลกเปลี่ยนต่อเหตุการณ์ประเภทนั้นมาโดยตลอด ซึ่งไมเคิล ซีซัส หัวหน้าฝ่ายวิจัยนโยบายสาธารณะของสหรัฐของบริษัทก็เห็นด้วย และสรุปว่าดอลลาร์สหรัฐไม่มีคู่แข่งจริงๆค่ะและนี่คือทั้งหมดของ IMCTNEWS Podcast กับ 5 ข่าวเด่นประจำวันที่เสิร์ฟถึงคุณ ดิฉันสรัญธร แก้วเวียงชัย รายงานค่ะ